สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านขนมอุ่นใจสอนสร้างอาชีพนะคะ วันนี้มาสอนทำฟัจด์บราวนี่เนื้อหนึบนะคะ หน้าฟิล์มแบบนี้เลยค่ะ ลักษณะเด่นของเขาก็คือจะหอมเนยมากๆ แล้วก็เข้มข้นด้วยดาร์กช็อกโกแลตแท้ๆนะคะ ด้านในเขาจะฉ่ำแววแบบนี้เลยค่ะ ขายดีมากๆด้วย ก่อนที่เราจะไปทำกันอย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยส่วนผสมกันนะคะ วันนี้ใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่ง 160 กรัม เนยสดชนิดเค็ม 115 กรัม ช็อกโกแลตชิพ 100 กรัม ดาร์กช็อกโกแลตใช้เป็นของเวนูเทนนะคะ 100 กรัม ไข่ไก่เบอร์2 2 ฟอง แป้งเค้ก 95 กรัม ผงโกโก้ 40 กรัม เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เริ่มด้วยขั้นตอนแรกนะคะ เอื้องก็จะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปในอ่างผสมเลยค่ะ ตามด้วยดาร์กช็อกโกแลตวันนี้ใช้เป็นตัว 70.4% นะคะ ช็อกโกแลตชิพช่วยเพิ่มหน้าฟิล์มให้กับบราวนี่ของเราค่ะ ตามด้วยเนยสดชนิดเค็มนะคะ วันนี้ไม่ใส่เกลือแล้วเราก็นำไปเข้าไมโครเวฟที่ 600 วัตต์เป็นเวลา 3 นาที ก็จะได้ออกมาลักษณะแบบนี้นะคะ เนยละลายเป็นไขมัน หรือถ้าใครไม่มีไมโครเวฟก็ให้เอาไปตุ๋นได้เลยค่ะ แล้วก็ตีเขาด้วยตะกร้อไฟฟ้าหรือตะกร้อมือก็ได้นะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันให้ใส่ไข่ไก่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่เขาทีละฟองนะคะ แล้วก็ตีทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ สูตรนี้นะคะ เอิ้งใช้เป็นน้ำตาลไอซิ่งรับรองว่าหน้าบราวนี่ของเราฟิล์มแน่นอนค่ะ เมื่อทุกอย่างเข้ากันเราก็ตามด้วยไข่อีกฟองหนึ่งนะคะ ใส่กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชาค่ะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันอีกรอบนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะไม่ต้องให้เขาขึ้นฟูนะคะ แค่ให้น้ำตาลทรายหรือน้ำตาลไอซิ่งละลายให้หมดก็พอค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ร่อนแป้งเค้กที่เราเตรียมไว้ ใส่ลงไปในอ่างผสมได้เลยนะคะ ตามด้วยร่อนผงโกโก้ลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะ เราเอาแค่เนื้อหนึบๆนะคะ เราไม่ต้องตีนาน ถ้าเกิดว่าเราตีนานเดี๋ยวเนื้อเขาจะเป็นเนื้อเค้กนะคะ อันนี้ประมาณนี้ใช้พายซิลิโคนคนเขาให้ทั่วตั้งแต่ก้นอ่างข้างอ่างนะคะ ให้เรียบร้อย เดี๋ยวเราไปใส่ถุงบีบกันเลยค่ะ วันนี้เช่นเคยนะคะ ก็จะใช้เป็นกระทง 4.5 คูณ 4.5 เซนติเมตรนะคะ เพื่อความสะดวกในการทานของลูกค้านะคะ แล้วก็การแพ็คขายง่ายกว่าที่เราจะนำมาตัดนะคะ การบีบใส่ประมาณ 25 กรัม หรือประมาณเศษ3ส่วน4ถ้วยนะคะ ธัญพืชที่เรานำมาแต่งหน้านะคะ ให้เราอบให้เรียบร้อยให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วนำมาแต่งหน้า การแต่งหน้าแล้วแต่ตามชอบของเราได้เลย หรือว่าราคาที่เรากำหนดไว้นะคะ เดี๋ยวเราไปอบกันเลยค่ะ ที่ไฟ 150 องศาเป็นเวลา 30 นาที ถ้าเกิดว่าหน้ากรอบอาจจะเพิ่มเป็น 40 นาทีก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยหน้าบราวนี่ของเราฟิล์มมากๆ สวยงามทุกชิ้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันเลยค่ะ เนื้อของเขาฉ่ำมากๆนะคะ ฉ่ำประมาณนี้แล้วก็ได้หน้าฟิล์มสวยงามมากๆเลย สำหรับแพ็กเกจที่เอื้องทำขายหน้าร้านนะคะ ก็จะใช้เป็นกล่อง4ช่องแบบนี้เลยค่ะ กล่องหนึ่งก็จะใช้ขายอยู่ที่ 4 ชิ้นนะคะ ขายหน้าร้านหรือขายส่งอยู่ที่ 45 บาทนะคะ ต่อกล่องนี้นะคะ หรือแล้วแต่ความสะดวกที่เพื่อนๆหาแพคเกจจิ้งกันได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคำนวณต้นทุนกันด้วยค่ะ สำหรับต้นทุนวันนี้นะคะ เอื้องคำนวณไว้ให้อยู่ที่ 119 บาท ไม่รวมค่าแรงค่าน้ำค่าไฟนะคะ สำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ หวังว่าเพื่อนๆคงจะเพลิดเพลินกับการทำบราวนี่นะคะ และเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ